ดูเป็นแม่ทีมเฮ้ยเจอแล้วไป วิโอ้ย โอ้ยบ้าเอ้ย ตายง่ายจังวะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
その地平には数々のトラウマと嵐を呼ぶ敵の牙が待ち受けているだろう。
สวัสดีครับ วันนี้ Life in สามพัน นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอสาระเบาๆนะครับ เผื่อท่านผู้ชมจะได้ ฟังแล้วก็เคลิบเคลิ้มนะครับ เคยเป็นบ้างไหมครับท่านผู้ชม เวลาที่ท่านผู้ชมทำงาน แล้วก็คล่ำเคร่งเครียด นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นานๆ เครียด คิดอะไรไม่ออก หรือว่าเราเล่นเกม แล้วเราก็หัวร้อน เราแพ้เขา เราหัวร้อน เราอยากจะทุบโต๊ะทุบคีย์บอร์ด วันนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอโต๊ะทำงานที่ปรับระดับสูงต่ำได้ มาถึงทศวรรษนี้แล้ว เราจะให้โต๊ะนะครับมาปรับตามเรา ไม่ใช่เราไปปรับตามโต๊ะนะครับ ผมจะปรับระดับความสูงต่ำให้ดูนะครับ ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับ โต๊ะตัวนี้ก็ได้ประมาณ น่าจะหนึ่งร้อยสี่สิบเซนได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ โต๊ะตัวนี้สามารถที่จะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้นะครับ บางครั้งเราอาจจะมีการประชุมกับเพื่อนร่วมงาน เราก็อาจจะ ชงกาแฟมานะครับ อยู่กับเพื่อนแล้วก็คุยไอเดีย มันน่าจะทำให้เรามีไอเดียใหม่ๆนะครับ โต๊ะของผมเนี่ยนะครับเป็นของอิเกียนะครับ ผมแค่มาแนะนำเฉยๆนะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะไปดูยี่ห้ออื่นก็ได้นะ วันนี้ราคาโต๊ะที่ปรับสูงต่ำได้เนี่ยก็อยู่ราวๆ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท ก็แล้วแต่ option ของแต่ละยี่ห้อนะครับ ส่วนตัวผมเลือกโต๊ะนี้ เพราะว่าได้ความใหญ่ แล้วก็เมนูมีแค่ปรับขึ้นกับลงเฉยๆนะครับ ไม่มี memory ว่าจะต้องจำว่าต้องอยู่ตำแหน่งไหน ตำแหน่งความสูงที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่นะครับ ผมมองว่าคลิปนี้จะมีสาระสำหรับท่านผู้ชมที่ประสบปัญหาการนั่งทำงานนานๆ การที่เราคิดอะไรไม่ออกนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ